Con il numero 4, Marcelo. Con il numero 7, Cristiano Ronaldo.
การป้องกันที่ดีเยี่ยมมากครับ และเขาก็ยิงเลยครับ
คูตินโญ่
ครับเล่นกันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้ เอาละครับโอกาสของเขาที่จะและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห มายิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ นี่ครับดูจากภาพช้ามุมนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเป็นประตูที่สวยงามครับ
Ha segnato per la Juventus al 12° minuto
ยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อ บอลกันไปมาอยู่ครับ
il numero 7 Cristiano Ronaldo.
และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ ดูนะครับชิปบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ เอาเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ โอ้เป็นโอกาสจังหวะนี้ล้ำหน้าไปแล้วนะครับ ออกตัวไปก่อนนิดเดียวเท่านั้นเองครับ
ลอยส์
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ แล้วก็เป็นโอกาสพยายามจะยิงจากวอลเล่ลูกนี้เลยครับและลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ ดูกันอีกครั้งนะครับสำหรับประตูนี้ครับ เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป และเราเห็นได้ว่าผู้ตัดสินมองเห็นเหตุการณ์นะครับว่าบอลแฉลบผู้เล่นกองหลังออกนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจครับที่ผู้ตัดสินจะให้เป็นลูกเตะมุม
คริสเตียโนโรนัลโด โรนัลดินโญ่
นะครับเขาพยายามที่จะยิงให้เข้ากรอบเลยครับแต่ไม่ได้ครับ
Il recupero sarà di 3 minuti.
เขามงส่งต่อให้เพื่อนได้ดีครับ
คูตินโญ่ โรนัลดินโญ่
และลูกนี้ยิงเลยครับโอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ และก็หมดเวลาครึ่งแรกครับ
Il gioco è fermo per una sostituzione.
เอาละครับถึงตรงนี้ผู้จัดการทีมของพวกเขากำลังจะเปลี่ยนตัวผู้เล่น2คนรวดเลยครับ เอาละครับเรามาลุ้นกันต่อกับเกมในครึ่งหลังครับ
โรนัลดินโญ่ กริสมัน
ลูกนี้เชื่อมเกมกันได้ดี บอลทะลักออกไปครับ
Cambio.
เอาละครับถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วนะครับเพื่อที่จะหวังพลิกสถานการณ์ให้ได้ครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ และจุดโทษลูกนี้ก็ไม่พลาดครับนะครับเขาก็ยิงเข้าไปได้ดีอีกครั้งนะครับแล้วก็เป็นอีกครั้งที่ผู้รักษาประตูต้องสองจิตสองใจครับไม่รู้ว่าเขาจะยิงไปทางไหน คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุด
คริสเตียโนโรนัลโด
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ เป็นลูกเปิดที่สวยงามเลยครับผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ ดูนะครับเลื่อม ไป
Il gioco è fermo per una sostituzione.
เลยจากกองหลังไปนิดนึงแล้วครับอย่างนี้ก็ล้ำหน้าแล้วครับ ลูกนี้บอลออกข้างไปอีกครั้งครับ
มาโกลอยส์
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห มาแล้วครับหมุนขึ้นไปครับทำให้ทีมยังเป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อ และเขาก็ยิงเลยครับผู้รักษาประตูพุ่งไปคว้าไว้ได้เลยครับ
โรนัลดินโญ่
และลูกนี้เป็นประตูครับ เป็นประตูที่พิเศษสุดจริงๆถือว่าเป็นลูกเตะมุมที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับและเขาก็สามารถจบสกอร์ได้อย่างสุดยอดด้วยครับ ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับและก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ
กริสมัน
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ มีเซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
Ci saranno 4 minuti di recupero.
เข้าไปสกัดได้ดีนะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ มาแล้วครับถ้าพวกเขาและก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ